ครับ ด้านนอกของป่าช้าแห่งนี้ก็เป็นท้องทุ่งสีเขียว น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาอยู่รอบๆข้างป่าช้าครับ วิวเงียบสงบราบเรียบดีนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าคันนา มีหุ่นไล่กา หุ่นไล่กานะฮะ เห็นหุ่นไล่กาไหมครับ หุ่นไล่กานะครับ หุ่นไล่กาก็เอาไว้ไล่กานะครับ เพราะว่าเขาทำนาปลูกข้าว มีความอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ท้องทุ่งแห่งนี้ชอบครับ เงียบ บรรยากาศในวัดนะครับ ก็เป็นป่าช้าครับ วัดยางนะฮะ นี่คือส่วนหนึ่งของป่าช้าครับ มีแมวดำด้วยนะฮะ แมวนำโชค สีดำชอบชอบครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ฝังศพแล้วก็ขุดออกไปแล้วสองหลุมนะฮะ อันนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม เห็นสี่เหลี่ยมปูนไหมครับ นี่คือหลุมฝังศพคราวที่แล้วก็คงจะขุดเอาไปเผาแล้ว ส่วนที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ก็น่าจะมีศพอยู่ข้างในครับ ชอบครับ เงียบเงียบเงียบ สงบเขียววิวดีครับ น่าทำงานมากเลยครับ โอเค ขอบคุณครับ